เตรียมเชียร์กันต่อ U ยี่สิบ นักตบสาวไทย ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาที่โรงแรม Golden Tulip Sovereign กรุงเทพ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้จัดงานแถลงข่าว การแข่งขัน ปรินเซสคัพ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด วอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี ชาเลนจ์คัพ ครั้งที่ สาม ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งจะจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ในงานแถลงข่าวมีนายสมพรใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ เป็นประธาน และเรืออากาศโทชาลิตวงศ์ประเสริฐ รองประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ สหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย หรือว่า เอ วี ซี นะครับ สำหรับในการแข่งขัน ปรินเซสคัพ เป็นรายการที่สมาคมจัดแข่งขันมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ และได้รับพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานถ้วยรางวัลของการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ขณะที่วอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี Challenge Cup จัดโดยสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย ซึ่งเป็นการพัฒนายกระดับการแข่งขันวอลเลย์บอลของชาติเล็กๆในเอเชีย และจัดการแข่งขันในประเทศไทย สมาคมจึงขอส่งทีมชาติไทยในชุดอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ลงทำการแข่งขันนะครับ ซึ่งสำหรับ ปรินเซสคัพ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ วอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี Challenge Cup ครั้งที่ สาม ในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีแข่งขันทั้งหมด หก ทีม ซึ่งประกอบไปด้วย ไทย ฮ่องกง อุซเบกิสถาน สิงคโปร์ อินเดีย และมาเลเซียนะครับ แข่งขันกันที่ยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งนะครับ ศูนย์กีฬาเทศบาลนคร นครปฐม จังหวัดนครปฐม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง YouTube เอ วี ซี Channel นอกจากนี้นะครับ ทีมชาติไทย U ยี่สิบ ยังจะเดินทางเข้าร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียนะครับ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง ที่แข่งขันกันที่กรุงนูซุลตัน ประเทศคาซัคสถานนะครับ ระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ช่างยอดนำมาฝากนะครับ ซึ่งก่อนการแข่งขันนะครับ ทีมสาวไทย U ยี่สิบ ก็ได้อุ่นเครื่อง ชนะจีน U สิบแปด ไปได้ สาม เซตรวดเลยนะครับ ก็ถือว่าฝีมือโอเคนะครับ สำหรับนักตบ U ยี่สิบ ในครั้งนี้ก็มีนำทีมโดยดนพรนะครับ แล้วก็กาฟิลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ฟังทุกวันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ